นี่นะ ถึงพระแล้ว
ไอ้ดำมันชื่อไอ้ดำ ตัวมันดำ
หมามึง
หมากูพามาด้วย รีบๆโซยข้าวต้มอยู่มับมับมับนะ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แซงไปตอนไหนอะ
ไป
มีแค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นเองเหรอครับ
อ๋อ เกือบแล้ว เกือบไม่ได้กินข้าวต้มแล้วไป
จะแพนเข้าไง เอา
ไปเลยไปเลย
สวัสดีทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ เราอยู่กันที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีค่ะ
ได้ยินพูดเบา
ไม่รู้ ได้ยินปะ
เออได้ยินแล้ว
<laughs>
ยังไม่ทันไปไหนเลยปวดขาแล้วอ่ะ
ปะกลับ
สิ่งนี้คนหน่อยเดียวไม่เห็นมีคน ปกติเต็มหมดแล้วตรงนี้ ใช่ไหม
แต่มันตีสี
หรือเรามาดึกเกินไป่ ไอ้เนี่ยเรามาสี่ทุ่ม
เราเช้า
อืม
แต่วันนั้นเรามา
มาสี่ทุ่ม ครั้งเดียว ฉันมาทำอะไรดี
มีผู้ร่วมเดินทาง สามคน
เฮ้ยเรามาอย่างนี้เราก็ต้องได้กินข้าวต้มข้างบน หรือเขาไม่ทำแล้ว
Signature คืออะไร
หาจัดกินข้าวต้ม
มาม่า มาม่า
อืม
เชื่อเถอะ เฮ้ย ถ้าคนไม่เยอะมันอาจจะ ไม่ก็ได้
เราอาจจะได้กิน แล้วเราต้องใส่ยังไง ใส่กี่องค์อะ
ไม่รู้ แล้วแต่ศรัทธา อยากใส่องค์ไหนก็ใส่
ถามเขาดิ ต้องสวดพร้อมกันทีเดียว
นี่ เขาวงพระจันทร์
อืมกับวัดอันเนี้ย
อ๋อ
เราเห็นยอดแล้วเราก็ท้อแล้ว อย่างไกลเลย เห็นไหม
เห็นยอดไหมครับ
<laughs>
นะ
เพื่ออะไร เออลูกมากินนี่
แม่เป่า
บอกนะที่ใส่บาตรเมื่อกี้ใส่ไม่หมด
<laughs> ไม่ใช่
เอาซุป เอาซุปใส่อันนี้มากระเป๋าวะ ใช่
ของใส่บาตร
เออ
ของใส่บาตรเมื่อกี้
ทุกข์เหรอเราอ่ะ
เดี๋ยวหิวระหว่างทางเอ้า
เป็นไรไหมผมยังเหลือมาม่าไว้ต้มข้างบน
ต่างเตรียมปัจจัยเอาไว้
อ๋อกินไม่กิน
ก็ไม่ว่ากัน เดี๋ยววันหน้าวันหลังเราก็มาทำบุญกันอีกได้ ยังมีอีกหลายวัน
ต้องมั่ง
มาตั้งใจมาถวายกับหลวงพ่อสมหวัง เลยไปนี้ก็คือเศรษฐี
นี่นี่นี่ไปเช็คอินตรงนี้
ผู้ใหญ่ของเรา
ฝั่งไหน
ข้างหลัง
อะไรนี้
นี่อ๋ออันนี้ขากลับอันนี้ขาไป
โอ้โห
สี่โมงเย็นอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้
อันนี้คือฝั่งไหน
ขากลับ อืม
เราก็ถ่ายตรงนี้แหละแล้วบอกว่าเราถึงแล้ว
พี่คิดแล้ว
พิชิตยอดเขา
เอาเอาใส่เอาใส่กระเป๋า
เราก็ไม่ต้องขึ้นไปให้เหนื่อย
เอาแวะกันก่อนเลยนะครับตรงไหน
โอ้เมื่อยแล้วพอแล้ว
ปิดไปบนเงินบนทองแต่เขาคิดก็ยังดีเนาะ
ไปได้เคยขึ้นไปต้องขึ้น
เออ แบงค์ละยี่สิบแบงค์ละห้าสิบแบงค์ละร้อยนะครับ
แค่สามพัน
ทำบุญกัน
เจ็ด
เนาะส่งเสริมการ
เก้าสิบ
อืม
ศึกษา นะครับให้อะไรเรามีลูกเรายังอยากให้ลูกเรามีการศึกษาดีๆเลยใช่ไหมวันนี้เรามีศาสนาแล้วเรามีพระ
ในชนโค้ง
เราส่งพระเรียนบ้างจะเป็นอะไรไปใช่ไหม เรามาสนับสนุนการ ศึกษาของพระเรียนในอำเภอโคกสำโรงของเราก่อน นะครับพระดีวัดดีชุมชนก็ดีเริ่มต้นที่อำเภอของเราก่อนอาจจะเริญพร
ใกล้แล้วจุดเริ่มต้น
นี่เราจะก้าวเข้าแล้ว
นี่ จะเข้าแล้วนะครับ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นไม่เห็น พูดอะไร ไม่มีคนเลยปี
ทำไมรู้สึกว่าสวยกว่าเดิม
ปีแล้ว
จะเอาไปเหรอ
คนเต็มหมดเลยแถวนี้
เราต้องเอาผ้าแดงผูกข้างบนมา
หืม
ปีที่แล้วเราลงมาผูกอะ
หนูไม่ได้
ปีแล้ว
ปีนี้จะเอาไปปะล่ะ
ลงมา
ปีแล้วผูกตรงนี้ไม่หรือ
อืม ปีที่แล้วพี่ถูกผูกตรงนี้เลย
หนูไม่ได้ผูกอะไรเลย
เออ
ฟังฟังฟังเขามา
เอาไปผูกข้างบนดิ ไป Let's go ไปกันต่อ
โอ้ยสะดุด
<laughs> มัวแต่ถ่ายมัว ลมตัว ออกเดิน
ไป
มือยาดมได้นะคะ น้ำดื่มค่ะ
เดินไปก่อนเดี๋ยวถึงที่พักค่อยอันนี้
ถุงมือได้นะลูกจะได้ไม่เย็นมือนะ คู่นึงใส่คนละข้างกันได้จ้าจะได้จับราวขึ้นได้นะคะ
ขั้นมันถี่เนาะ
เออที่นี่
ไป เดี๋ยวถึงจุดพักอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
พี่ยอม พวกหนูอยู่นี่นะ
หนึ่งพัน หนึ่งพันแล้ว ห้าร้อยพัก แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ แม้หนึ่งพันละนวลไป
พักพักทุกๆห้าร้อยเลย
มา มาพักก่อน
หลักฐาน น้องอาจจะไปครึ่งทางแล้วก็ได้ ไอ้วัยรุ่นสองคนนั้น ไหนดูสภาพเธอดิ นั่งมีคุย นู่น เห็นไอ้เด็กสองคนนั้นไหม คิดว่าไปไกลแล้ว นั่งกันอยู่ตรงนั้น
ไม่เอาไป
พี่นาบอกว่า
นี่
โห มันตัวดำอ่ะ
หมางงอ่ะ หมายืนงง
กูว่ามันกลับตัวไม่ทันแล้วล่ะ เราก็เช่นกัน นี่ค่ะเรา
กินน้ำไหมตู่
โหของกู ซื้อให้มันใหม่นู่น สองพันกว่าค่าน้ำหมาขึ้นมาได้อะ
สองพันห้า ไอ้ดำมันชื่อไอ้ดำ ตัวมันดำ
หมามึง
หมากูกูพามาด้วย ไอ้ดำไอ้ดำ
ตามมาจากไหนวะ
อืม
แอนนะ เมดอะ
ไม่เห็นเลย ยังไม่มาเลย
พักก่อน
สามพันแล้ว เป็นไง
ถ่ายอ่ะ
ถ่ายแล้ว
ข้ามไปไงวะ
แรงเหลือไหมข้างบนมีเซเว่นเขาบอกอ่ะ
เอาดิหันไปดิ
แล้วก็เชื่อคนง่ายซะด้วย
เฮ้ยเราเป็นคนเชื่อคนไง
โอ้โห พี เอ็ม สองจุดห้าเปล่า
ไประยะทางอีกยาวไกล
ไม่รู้อ่ะร้อยหกหกอ่ะ
อืมไปกันต่อ จิ๊บจิ๊บใช่ไหมไป
คิดถึงน้องอ่ะ น้องกลับไปแล้วมั้ง
พาไปเที่ยวเซเว่นข้างบนมีเซเว่น
เฮ้ย กุ้งหลบ ถ่ายเขาไว้
ไข่เค็มลูกเท่าไหร่ครับ
อืมรถแรงรถแรง
นะนะคะหลับ ได้นะครับ
จะคานขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> เป็นไง
ฮะ
เป็นไง
ถึงกับคานขึ้นแล้ว เฮ้ยเรา
แอน พี่รอแอนอยู่ตรงแค่เขียวอ่ะ มาเร็วนะ เร็วๆนะไปอู้หรือกลับไปแล้ว ถามน้องดิ น้องมาทักที
เดี๋ยวก็มา
ง่วงปะล่ะ
ไปนอนเต็นท์ก่อนดีกว่ามั้ง
อืม ถ้ามันเดินแบบเหมือนทางปู มึงคิดว่าน้องขึ้นไปแล้ว หรือว่า
ข้าวต้มสอง
น้องอยู่ข้างล่างไปโซยก๋วยเตี๋ยว
สัตว์ข้าวต้ม สัตว์ข้าวต้มสองแล้วมั้ง
กินข้าวต้มอยู่ข้างบนหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่างนะ ไม่เห็นน้องเลยอะน้องหายอะ
นู่นน่ะ รีบๆโซยข้าวต้มอยู่มับมับมับนะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว แซงไปตอนไหนอะ
ไป
พี่ก็มีอยู่แค่นี้
เราเห็นในนี้แล้ว
เห็นประตูวัดเปล่าเห็นประตูวัดเปล่า
เออ
มีกำลังใจหน่อย ไปค่ะ
ไปเราจะถ่ายจนกว่าจะถึงเข้าประตู
มีแค่ มีแค่สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่าเองเหรอครับ
นี่
แต่จะตายตั้งแต่ห้าร้อยแล้วเมื่อกี้
สภาพ
ดมยาดมตั้งแต่เดินขึ้นยังไม่ทันขึ้นชั้นหนึ่ง
เดินตั้งแต่มืดยันเช้าอ่ะ
คนอื่นครึ่งชั่วโมงขึ้นชั่วโมงหนึ่งอะปาเข้าไปสอง
เราสองชั่วโมง ตัววัดตัววัด เราจะเป็นผู้พิชิต
อืมใช่
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้นแล้ว
เอาคลิปนี้ไปให้แม่ดูแล้วแม่บอกว่าไม่มานะไม่ต้องชวน
อุ้ยอุ้ย ฟิตว่ะฟิต หิวข้าวหรืออะไรวะนะ
ขาก็สั่นมาให้เลยลูก
ประตูวัดอยู่แค่เนี้ย ทำไมมันดูไกลยังวะ
ได้แล้วไง
ขนาดอายุยังไม่ถึงสามสิบแล้วเนี่ย โอ้ย โธ่ชีวิต
ยี่สิบแปดยังสภาพเนี้ย
เห็นประตูลิบ
เจนี่ขึ้นไปซอยข้าวต้มร้อยแอนนะดิ
ๆอืม
ดูแล้วน้องน่าจะอีกชั่วโมงนึงอะ นี่ขิงวะ ไหนได้ขึ้นไปน้องอยู่ข้างบน
เฮ้ยใช่ไอ้ตูบตัวนั้นไหม
ไม่ใช่ตีนมันดำกว่านั้น
อืม
มันขาวหน่อยเดียวไอ้ตัวนั้นอะ
น่าไปทำอะไรมา
ไอ้หนู เอาย่าออกจากหน้าดิ
แรกนึกว่าใครผูกป่า
ใบไม้
มันไปมุ่นตรงนี้อะดิ
ใบไม้ติดปาก
หิวแน่เลย
โอ้โหหิวหรือแน่นตับขนาดนี้
อาหารไม่มีตลอดเส้นทาง
<laughs>
ที่เทอยู่ตรงท่านบันได
อืม ดูตัวดิแน่นตับเลยอะ
ไม่เห็นซี่โครงเลยอะ
<laughs>
อ้วนทุกตัวเหรอ อ้วน แล้วมันออกกำลังกายนะ ตัวมันแน่นนะ
แข็งแรง
ซี่แผะซี่แผะ
ขึ้นลงขึ้นลงทุกวัน
วันวันไม่รู้วิ่งเท่าไหร่
<laughs>
โอ้ตรงนี้ไม่มีที่เกาะนะเว้ยหัว
หินทองคำ
หินทอง
ขอเกาะหน่อยนะคะ
จับไว้
อ๋อ เกือบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบไม่ได้กินข้าวต้มแล้วไฟ
เกือบกินข้าวต้มไม่อร่อยแล้วปากแตก ล้มล้ม
จะคานไปแล้วเนี่ย
เปลี่ยนฝั่งดีกว่า
สี่ขาขาด้วยเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ อุ๊ย แอกหน่อยดิแอกหน่อยดิ นี่ ผู้พิชิต โอ้โห สุดยอด
เป็นไง
มีสูงกว่านี้ไหมครับ
โอ้โห สภาพ สภาพตอนพันห้า แย่เหมือนกันนะครับ ไหนอันนั้นเหรอ รูปหัวใจอ่ะ
ใช่นี่ไงหัวน้ำรูปหัวใจเห็นไหม เห็นอยู่
เห็น เห็น
อืม เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงนู่น
โอ้
เราต้องไปถึงนู้น
เดี๋ยวก่อน signature แล้ว นี่ กินข้าวต้มรอน้องปะล่ะ
ทานข้าวต้มยอดเขา
ซัด ซัดกันให้นัวเลย ไม่เอาว่ะ เดี๋ยวน้องหากินไม่รอ
เออรอน้องอ่ะ
นี่ ผมถึงแล้วครับทุกคน อ่ะ ไหนบอกไว้ไง
ไหว
ดมยาดมไหม
ให้มันซื่นใจ
อ๋อ มันซื่นใจอยู่เนาะ ไปนี่ข้างบนนะ
หมดแล้ว
ใครจะมาผูกผ้าแดงข้างบนก็ได้
น้ำได้
แต่แต่คนนี้เขาไม่กินน้ำเลยนะ ฉันจิบมาตลอดทาง ทำเป็นเท่ ลุกกี่โมงอะ
ไป
<laughs> นี่ทุกคนอาจจะหาไม่ถึง มันคือจุดถ่ายรูปเนาะ
อืม
ปะไม่ถ่ายอะ ถอดนี้
แดดมันแรงไปแล้วเดียว
อืม อันนี้คือจุดที่ทุกคนขึ้นมาไหว้นะ เราไปหาแนวแลกตังค์ก่อน
หาแตกต่าง ข้างในอ่ะไม่จุดเลย
อยากรู้อ่ะ
นี่แหละนอนน้อยมันเป็นอย่างนี้แหละ
ถ่ายรูปไหมเราไปถ่ายรูปกับป้ายตรงนู้นไม่เราจะได้รู้ว่า เขาเราขึ้นมา
แล้วพ่อบอกว่าจะส่งไปให้คุณรุ้ดู
เดี๋ยวส่งไปให้ดู
อิมานิมะยัง ภันเต สัง
ไปทางนี้เร็ว นี่นะสำหรับใครที่จะถวายสังฆทาน ก็มาทางนี้ได้เลย นี่ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ น้องช้าง อุ๊ย
สางสาง อ้าว
ตกหลุมอากาศ
ดูบรรยากาศข้างล่างดีกว่า
นี่ปีที่แล้วเรามานอนตรงนี้ มาไวไปนอน สาธุหลวงปู่ทวด นี่ทุกคน นี่เปิดโลก ของแท้
พี เอ็ม เต็มเลย
ไม่รู้หมอกหรือ พี เอ็ม นั่นไงเขารูปหัวใจอ่ะ ใช่ไหม
บ่อน้ำเขาอะไร
เอาแล้ว อันนี้คือพระข้างล่างนะจ๊ะ กล้องมันไม่แจ่ม หรือมันเป็นหมอกจ๊ะ
มันมอกมันมัวมัว
นี่ โอ้โห มุมนี้ หันมาดิ เอาเสื้อออก
ออกมา
มันบัง
อ่ะ
จะแพนเข้าไง เอา
อ๋อเอาเลยถ่ายเลย โอ้โหดมยาดม สภาพ
เวนะ
และตอนนี้
สตาโสถีภวัน
กิน
ก็ไหว้
ตุเต
ข้าวต้ม
เสร็จแล้ว
นู่นไอ้นั่งรออยู่นู่น
สิ่ง สิ่งที่เรารอคอยที่สุดก็มาถึงแล้วจ้ะ ไปกินข้าวต้มดีกว่าทุกคน เจอเด็กน้อยสองคนอะ ยูทูบเบอร์ ไปกินข้าวกันเถอะ สิ่งที่ฉันรอ
ไปต่อแถวกินข้าวต้ม
แต่ลง <coughs> พี่คุยกับเขามาทั้งทางเลยไอ้นี่คุยกับหมาไม่หมาตัวดำอะ ยังไม่เจออะไรเลย พักอย่างเดียว กุ้ง เลือกดิ
คู่ไหนดีนะคู่ไหนดีนะ
มา เร็ว เออปีนี้หน้าดีกว่าปีที่แล้วนะ หรือว่ามันไม่ค่อยสั่นวะกล้องอะ ก็ด้วยแหละ จุด เช็คอินเช็คอินคู่
นะ
ทำทรงเช็คอินไง
ไปหิวแล้ว
เห็นยันขนคิ้วอะว่ายังไม่ได้กันอะ
ไปถึงเดินไป
<coughs> ไปเร็วเพื่อนเพื่อน
ไปถึงปุ๊บ
ว่าจะตัดคลิปเนี้ยลงก่อนคลิปอื่นนะ
ไปถึงปุ๊บ
โอเค
เขาบอกว่า ข้าวต้มหมด
<laughs> ร้องไห้
อดกิน
ต่อแถวไงวะ
นี่ ตักได้เลยมั้ง
เลิกลัก
เดี๋ยวถ้วยนี่ตักกับข้าวก่อน
อ๋อนี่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 
ไป เดี๋ยวเราไปตักก่อนนี่เอาถ้วยนี่ ตักกับข้าวก่อน
โอเค โอเค เอาหยิบมาแล้ว แล้วน้องแอนนะ
คืออะไรใช่
อันนี้ไม่ใส่อะไรใส่กับข้าวเหรอ
จะถือไงหมดแล้ว เองก็หยิบไปนี่เองก็ใส่กับข้าวใส่ข้าวต้ม เดี๋ยวก็ตักกับข้าวเองตักข้าวต้มก็ได้
เขาตักข้าวต้มอย่างเดียว แล้วข้าวไอเอากลับลงข้างบนเลย เพื่อนไม่เอา อันนี้คือ ต่อแถวตักข้าวต้มนะจ๊ะ แล้วกลับมาจะอยู่ฝั่งนู้น อยู่ที่เราเอามากเอาน้อย นี่
อ้าว
signature
ฮะ
signature ปะ
ยังไม่เชื่อมั้งไม่รู้ เอาอะไรบ้างอ่ะ
เอาผักกาดนั้นด้วย อันนู้นนะอันริมอะที่เป็นแกนมันอะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ นั่นแหละไม่ต้องเอาน้ำมาหรอก ฟรีนะฟรีอย่าลืมก็คือฟรี
อืม
ฟรีเนาะ กินได้ จะกินเท่าไหร่ก็กิน ก็ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนทุกคน
โอ้
จะถึงแล้ว
ตะโกนได้ไหม
รีบซอยก่อน
ถึงแล้วโว้ย
เอาดิเอาดิ
ยังยังไม่ถึง
ไอ้บ้าไม่เอา
ก็สีทักอยู่แบบเจ้าไปซื้ออย่างเจ้า ว่าจะเย็บมาทัวร์ไปที ข้าไปข้าไปเลย
คนที่ลงมาและยังตัวหอมอยู่นี่ใช้น้ำหอมอะไรวะ
ไม่ไม่ต้องรีบไปหนูข้างบนมีเซเว่น
ข้าวต้มอร่อยมาก
ข้างบนเซเว่นมีด้วย
มี ไวไฟ ด้วยน้อง มีเซเว่นด้วยนะ ตีน้อยกดบัตรคิวรอเลย
เออได้วะได้วะ
ว้าถึงแล้ว
แอนดูซอฟต์ไปเลยอะ
ถึงแล้วถึงแล้ว ย่องอะไรล่ะ ไม่ใครเห็นอะไร ขอถอดรองเท้าก่อนได้ไหมเล็บเล็บจะหลุด
เจ็บเหรอแล้วเดินไปไง เล็บยาวไง
ผมต้องไปร้านทำเล็บแบบตัดเลี้ยงเล็บใหม่แบบ
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้ยค่อยสบายหน่อย ผูกไหมล่ะหรือไม่ผูกอ่ะ ไม่มีแล้วนู่นฝั่งนู้นไม่ต้องผูกแล้ว หาอะไรกินดีกว่า ถึงแล้วไม่เห็นพูดอะไรเลย
ถึงแล้วอะ แต่สภาพคือแบบ ลอยแล้วน่ะ ทางนี้ฉันอยู่นี่
บอกว่าอย่าหมุนเร็ว ไม่
เขาไหว้ฉันเหรอ อ๋อไม่ใช่ไหว้ข้างหลัง
ไหว้พระ
ไม่ใช่ไหว้นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ถ้ำนางพระจันทร์อ๋อเราไม่ได้เข้าไปรอบเนี้ย
อืม
ที่อยู่ข้างบนน่ะที่เราเคยเข้าไปอะ
อ๋อข้างล่าง
จำได้ไหม พระนาง
โอ้โห เหมือนเล็บจะหลุดเลยอะ วิ
เธอดีๆ
เนี่ย
อย่าไปตามมันดิ อย่าดึง กินน้ำ โอ้โหจับตีนมาแล้วด้วย
เหม็นมาดมไหม
อย่าติทะลึ่ง
ไม่เหม็น
เหม็น น้ำ สามสิบบาท ข้างบนค่าขนส่ง
ค่าขนส่งมันแพง นอกแน่เขาสงสารเขาแบก
<coughs> กูหาบัตรคิวตีน้อยอ่ะ
เอาไว้เอาไว้
อืม
ไป ไปกันต่อ
ไปไหนล่ะ
ไป
ไป โอ้ยเติมน้ำหวานว่ะ
ไปกินเส้นดีกว่า
ไปหาของหวานกินดีกว่าว่ะแอน
แบงค์ไหน เอาแบงค์ไหน เอาแบงค์ไหน
เออเขากินลูกอมอันนี้เว้ยมันมีคนหนึ่งอะอมลูกอมแบบเนี้ยไปอะเติมของหวาน เออแอนมันมีแบงค์ยี่สิบมาว่ะ เธอไม่ไปแตกแบงค์มาติดมั่ง โอนอย่างเดียวเลย มีมอไซค์รับจ้างนะจ๊ะ สำหรับคนที่ไม่ไหวแล้วจริงๆก็โทรได้ มีเบอร์อยู่ เฮ้ย
เฮ้ย ลงมาแล้ว
ไอหมาน้อยลงมาไวกว่าเรา มันแข็งแกร่งจัง
ใส่เหยียบส้นนี้หรอ
เออ
เขามาทัศนศึกษากันเหรอ
หึ
เขามาทัศนศึกษากันเหรอ
อะไรนะ
เขามาทัศนศึกษากันเหรอ
อืม ทัศนศึกษา เนี่ย ฟิลทัศนศึกษาใดๆ
พิชิตแล้วพิชิต
นี่ครับ
อ่านรู้เรื่องไหมนะ
ไม่รู้
เออนั่นแหละเราพิชิตมาแล้ว
โอเค จบ นี่ทุกคน ถ้าใครอยากมาก็คือ ไม่รู้ว่าเขามีถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะทุกคน เดือนเนี้ย ปีเนี้ย ปีนี้ถึงวันที่เท่าไหร่
ช่วยสร้างให้โรงเรียนก็ช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ จนมีบ้านหลังใหม่ดีกว่าเก่าด้วยซ้ำไป
เดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อนหาป้ายก่อน แต่ว่าทุกๆปีอ่ะเขาจะมีประมาณมกรากุมภา ก็คือสามารถมาได้เลย ถ้าใครอยากจะมานะ มาตามรอยเราได้ นี่ตามรอยเราสั้น
search ในเน็ตเลย
search อินเทอร์เน็ตว่า เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีนะจ๊ะ ก็ข้างบนก็มีข้าวต้มฟรีเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากกินอย่างอื่น ก็ราคาแบบบวกไปตามขั้นบันได
ใช่มีมีเซเว่นข้างบน
ตามขนส่ง มีอะไรบ้าง ไหนบอกดิ
มีเซเว่นแล้วก็ตีน้อยข้างบน
อย่าลืมไปจับบัตรคิวตีน้อยกันนะ ข้างบน น้องบอกมา
ประกาศอนุโมทนาแม่ชี
แต่ว่าไอ้ตรงที่เดินผ่านข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น feel แบบ
สุธาสินีสั่งคำนาย ธานีสว่างธน
feel คล้ายๆแบบเชียงใหม่
ทรัพย์ นางอภรสว่างธนทรัพย์
เชียงรายแม้กระทั่งไอ้ที่มันเป็นเนี่ยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวให้ดู หันมา เนี่ย
นางสาวสุจิต
เนี่ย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 เห็นปะ
เต
มันจะเป็นไม้แบบ
ชาติวงศ์ณอยุธยา มาร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาหนึ่งชุดก็ประกาศอนุโมทนา
เหมือนการตกแต่งเป็นแบบทางเหนือเนาะ
เป็นเนาะ
ก็มันหน้าหนาว
อืม หลบรถรถบีบแต่
นางนางสาวปราณีศักดิ์
จ้า
รุ่งพิรุณ
รู้แล้ว
นางสาวกัลยา
กลับบ้านไปนอนเมื่อยแล้ว
คำอินตอง นาย
ทุกคนแล้วก็ข้างล่างอ่ะมันก็จะมีแบบพวกของกินเนาะ
แก้ว ทอง ภาพ
เป็นร้านของกินแต่ว่าไม่เยอะมาก
ร่วม
ก็มีตามทางนั่นแหละแล้วก็วันนี้ที่มาตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพอดีมัน
กลุ่มเลย
มีรวยไปดูหวยดิ
เป็นวันเกิดเรา นี่แฟนเราจะดูหวย
และเต
ที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
โอ้โหคนนั้นหิวก๋วยเตี๋ยวเลย
อาจจะเป็นเจ้าภาพกับเพื่องเจ้าภาพถวายสังฆทาน
รีบเหลือเกิน
ไปไหนอะ
เจ้าภาพอาหารบนโรงทานบนยอดเสาวงพระจันทร์
ไปทางนู้นเรา ซื้อปะ
เจ้าภาพกระดิ่งระฆัง
ด้วยของแท้ มีบุคคลหนึ่งอยากจะซื้อหวย
เจ้าภาพแผ่นดวงไว้หล่อพระ เจ้าภาพในส่วนต่างๆหรือโยมจะมาบูชา
เอาละเราก็ต้องเอาแล้วปะ
วัตถุมงคลก็ขึ้นมาในบนศาลาไม้สักหลังนี้นะโยมนะ
เอาร้านไหนอะ ไปทุกคน ซื้อหวยเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องซื้อในวันที่หนึ่ง ไปเราจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินแหละ ถ้าใครจะมาก็เขาวงพระจันทร์ลพบุรีนะ ปักหมุดได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคน คลิปหน้าไปที่ไหนกันต่อก็ติดตามด้วยนะคะ ดองคลิปไว้เยอะมาก เดี๋ยวจะตัดลงแล้ว